สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราคัดสรรมาเป็นพิเศษนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องหุ้นกู้ตัวใหม่ค่ะ ของบมจแสนสิริหรือ SIRI ที่กำลังจะเสนอขาย
ครับผม
แสนสิริเนี่ยก็เป็นชื่อที่คุ้นเคยกันดีนะคะ ในวงการอสังหาริมทรัพย์ แต่ว่าการจะลงทุนในหุ้นกู้ของเขาเนี่ยอืมก็ต้องดูให้รอบด้านเหมือนกัน
ใช่ครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหนังสือชี้ชวนโดยตรงเลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่นกรองข้อมูลสำคัญสำคัญทั้งลักษณะ ผลตอบแทน แล้วก็โดยเฉพาะเอ่อความเสี่ยงที่ต้องจับตาเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะสำหรับการตัดสินใจ
ใช่เลยครับ คือแสนสิริเนี่ยถือเป็นผู้เล่นรายใหญ่มาก ๆ ในตลาดอสังหาบ้านเรานะครับ พัฒนาโครงการก็หลากหลายเลย ตั้งแต่บ้านเดี่ยวไปถึงคอนโด
ค่ะ
ทั่วเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดสำคัญสำคัญด้วย แล้วก็ยังมีธุรกิจบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องอีก การทำความเข้าใจรายละเอียดของหุ้นกู้ที่เขาจะขายเนี่ยแหละครับ เลยเป็นเรื่องจำเป็นมาก ๆสำหรับคนที่สนใจลงทุนในตราสารหนี้
อือหือ
โดยเฉพาะในภาวะตลาดแบบปัจจุบัน การพิจารณาความเสี่ยงเทียบกับผลตอบแทนอันนี้ ต้องให้ความสำคัญมาก ๆ เลยครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลบอกว่า ครั้งนี้แสนสิริเขาเสนอขายพร้อมกันทีเดียว สอง ชุดเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับเอ่อทั้งสองชุดเนี่ยเป็นชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีหลักประกัน
ไม่มีหลักประกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้คือธนาคารกรุงไทย ทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงินรวมเนี่ยสูงถึง หกหมื่น ล้านบาทเลยนะครับ
โห เยอะมาก
ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณถึงแผนระดมทุนระยะยาวของบริษัทเขานะครับ
มาดูชุดแรกกันก่อนค่ะ หุ้นกู้ชุดที่ หนึ่ง ครบกำหนดไถ่ถอนปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้อายุ สาม ปีนะคะ น่าสนใจตรงดอกเบี้ยคงที่ สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี
ครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปีสำหรับอายุ สาม ปีก็ถือเป็นตัวเลขที่อืมน่าพิจารณาในภาวะดอกเบี้ยแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วการจ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือน ก็ช่วยให้ผู้ลงทุนมีกระแสเงินสดเข้ามาเรื่อยๆ สม่ำเสมอดีครับ
มีประเด็นสำคัญคือเขาบอกว่าไม่มีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนกำหนด อันนี้หมายความว่ายังไงคะ
อ๋อครับ อันนี้หมายความว่าผู้ลงทุนเนี่ยต้องพร้อมที่จะถือไปจนครบ สาม ปีเต็มเลยนะครับ
อือหือ
เว้นแต่จะมีเหตุผิดนัด หรือว่ามีเงื่อนไขพิเศษอื่น ๆ ที่ระบุไว้ในข้อกำหนดสิทธิ์ ตรงนี้สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่อาจจะอืมคิดว่าอาจจะต้องใช้เงินก่อนกำหนด
ค่ะ ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ คนที่วางแผนการเงินต้องดูดีๆเลย
ตรงประเด็นเลยครับ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือคำว่าไม่มีหลักประกัน
อันนี้ต้องขยายความนิดนึงค่ะ
ครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ เหมือนเราให้เพื่อนยืมเงินนะครับ แบบไม่มีหลักประกัน คือให้ยืมบนความน่าเชื่อถือล้วนๆเลย
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา บริษัทเกิดชำระหนี้ไม่ได้ ผู้ถือหุ้นกู้กลุ่มนี้จะไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินชิ้นไหนเป็นพิเศษเลยนะครับ
เอ้า แล้วยังไงต่อคะ
ก็ต้องไปเข้าแถวรอรับส่วนแบ่งชำระหนี้คืนตามสัดส่วน ร่วมกับเจ้าหนี้สามัญรายอื่น ๆ ซึ่งต่างจากเจ้าหนี้ที่มีหลักประกัน ที่เขาจะมีสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ค้ำประกันนั้น ๆ ก่อนเลย
เป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะ แสดงว่าความน่าเชื่อถือของแสนสิริ กับสถานะการเงินโดยรวมนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วมูลค่าที่เสนอขายรวมนี่เท่าไหร่คะ ในเอกสารยังไม่ได้บอกชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วงเงินรวมของทั้งสองชุดเนี่ยยังรอการประกาศสุดท้ายอยู่ แต่พิจารณาจากวงเงินโครงการรวม หกหมื่น ล้านบาท ก็สะท้อนว่าเป็นการระดมทุนที่อืมมีนัยสำคัญพอสมควร
ค่ะ
ส่วนอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ชุดนี้นะครับ ที่ Tris Rating ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ บี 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 plus ครับ แนวโน้ม stable หรือคงที่
บี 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 plus ถ้าให้ขยายความสำหรับนักลงทุนทั่วไปหน่อยค่ะ มันจะสะท้อนความเสี่ยงระดับไหนคะ เทียบกับเรตติ้งอื่น
ครับ บี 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 plus เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มลงทุนได้นะครับ หรือ investment grade
ๆ อ๋อ ยังลงทุนได้
ครับ แต่ว่ามันจะอยู่ช่วงล่างๆของกลุ่มนี้หน่อย สะท้อนว่าบริษัทเนี่ยมีความสามารถในการชำระหนี้ในระดับปานกลางนะ แต่ก็จะมีความอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจ หรือปัจจัยลบทางธุรกิจได้มากกว่ากลุ่มที่ได้เรตติ้งสูงๆ อย่าง A หรือ เอ เอ
ค่ะ
พูดง่ายๆ ก็คือมีความเสี่ยงสูงกว่ากลุ่มเรตติ้ง A ขึ้นไป แต่ยังไม่ถึงขั้นเก็งกำไรนะครับ
อือหือ ส่วนแนวโน้ม stable หรือคงที่ก็คือ ทริส เขาคาดว่าอันดับเครดิตเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในระยะสั้นถึงปานกลางค่ะ
แล้วตามข้อกำหนดนี่แสนสิริต้องคงอันดับเครดิตนี้ไว้ตลอดอายุหุ้นกู้ด้วยไหมคะ
โดยปกติตามมาตรฐานผู้ออกหุ้นกู้ก็ต้องจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากสถาบันที่กลตเห็นชอบ ตลอดอายุของหุ้นกู้ครับ เป็นการติดตามความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องค่ะผม
แล้วเงินที่ระดมทุนได้จากหุ้นกู้ชุดนี้เขาจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างคะ เห็นบอกว่ามีเรื่อง rollover หนี้เดิมด้วย
ครับ วัตถุประสงค์หลักที่ระบุไว้คือใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้นภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เพื่อชำระคืนหนี้ที่เกิดจากการออกตราสารหนี้เดิม หรือที่เรียกว่า rollover นั่นแหละครับ ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
การ rollover นี่มันปกติไหมคะ
คือการ rollover เนี่ยเป็นเรื่องปกติของธุรกิจที่ต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก แล้วก็มีโครงการต่อเนื่องแบบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่แหละครับ อ๋อค่ะ
แต่การที่บริษัทต้องออกหุ้นกู้ใหม่มาชำระหนี้เก่าก็เป็นสัญญาณที่ผู้ลงทุนต้องพิจารณาโครงสร้างหนี้โดยรวม แล้วก็ความสามารถในการสร้างกระแสเงินสด เพื่อชำระหนี้ในระยะยาวประกอบด้วยเสมอครับ
น่าคิดตามค่ะ ทีนี้เรื่องกำหนดการเสนอขาย เปิดจองเมื่อไหร่คะ
กำหนดไว้คือวันที่ สอง สาม แล้วก็ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แต่ก็มีหมายเหตุไว้นิดนึงว่า อาจจะรวมถึงช่วงสุดสัปดาห์ สี่ห้า ตุลาคมสำหรับการจองซื้อผ่านระบบออนไลน์ของผู้จัดการการจัดจำหน่ายบางราย
อ๋อ มีออนไลน์ด้วย
ครับ วันออกหุ้นกู้คือ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็วันครบกำหนดไถ่ถอนชุดที่ หนึ่ง ก็คือ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ครบ สาม ปีพอดีเป๊ะ
การเสนอขายครั้งนี้เป็นแบบ Public Offering คือขายให้ประชาชนทั่วไป แต่มีเงื่อนไขเรื่องผู้ลงทุนสถาบันที่เป็นบุคคลธรรมดาด้วย อันนี้หมายความว่ายังไงนะคะ
อ๋อครับ ปกติแล้วเนี่ยผู้ลงทุนสถาบันเขาจะมีโควต้าหรือช่องทางจองซื้อต่างหากใช่ไหมครับ แต่เงื่อนไขนี้ระบุว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่เข้าเกณฑ์เป็นผู้ลงทุนสถาบัน เช่นอาจจะด้วยขนาดพอร์ตลงทุน หรือมีความรู้ความเชี่ยวชาญตามเกณฑ์นะครับ จะไม่ได้รับสิทธิ์จองในฐานะสถาบัน แต่ต้องมาจองในช่องทางของผู้ลงทุนทั่วไปเหมือนรายย่อยคนอื่นๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มีผู้จัดการการจัดจำหน่ายหลายเจ้าเลยนะคะ ทั้งแบงก์ทั้งบลชั้นนำ เป็นการกระจายช่องทางที่ดีนะคะ
ใช่ครับ การมีหลายรายก็ช่วยให้เข้าถึงฐานนักลงทุนที่กว้างขึ้น ส่วนนายทะเบียนหุ้นกู้คือธนาคารไทยพาณิชย์ครับ
มีอีกประเด็นที่นักลงทุนต้องดูให้ดีคือข้อกำหนดในการดำรงอัตราส่วนทางการเงิน หรือ financial covenant เรื่อง ดี อี ratio ใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ข้อกำหนดนี้เปรียบเสมือนเกราะป้องกันชั้นหนึ่งเลย ให้ผู้ถือหุ้นกู้กำหนดให้แสนสิริต้องรักษาอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ ดี อี ratio ตามงบการเงินรวมไม่ให้เกิน สองจุดห้า ต่อ หนึ่ง ณ สิ้นไตรมาสนะครับ
แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีช่องว่างเหลือเยอะไหม
ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยครับ อัตราส่วนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เท่า ซึ่งก็ยังต่ำกว่าเพดาน สองจุดห้า เท่าอยู่พอสมควรเลยครับ
อ๋อ ยังห่างเยอะ
ครับ จุดนี้น่าสนใจครับ แม้จะมี headroom หรือช่องว่างอยู่เยอะ แต่เราต้องมองเชื่อมโยงกับปัจจัยอื่น ๆ ด้วย เช่นภาวะตลาดอสังหา ที่อาจจะชะลอตัว หรือแผนการลงทุนในอนาคตของบริษัท
ค่ะ
การมี covenant ตัวนี้มันช่วยจำกัดความเสี่ยงเรื่องการก่อหนี้เกินตัวก็จริง แต่ก็ไม่ใช่หลักประกันทั้งหมดนะครับ ถ้าบริษัทเกิดผิดเงื่อนไขนี้ขึ้นมาเนี่ย อาจจะนำไปสู่เหตุผิดนัด หรือ event of default ได้ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ
นั่นคือภาพรวมของหุ้นกู้ชุดที่ หนึ่ง นะคะ อายุ สาม ปี ดอกเบี้ย สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ทีนี้มาดูชุดที่ สอง กันบ้างค่ะ มีอะไรที่แตกต่างออกไปคะ
ครับ หุ้นกู้ชุดที่สองเนี่ยจะครบกำหนดไถ่ถอนปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อายุยาวขึ้นเป็น สี่ ปีครับ
อ๋อ ยาวขึ้นปีหนึ่ง
ครับ จุดที่ต่างชัดเจนอีกอย่างคืออัตราดอกเบี้ย ที่ยังไม่ฟันธงตัวเลขนะครับ แต่ให้เป็นช่วงมาคืออยู่ระหว่าง สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี
อ๋อ อายุยาวกว่า หนึ่ง ปี ดอกเบี้ยก็ดูเหมือนจะสูงกว่าชุดแรกนิดหน่อย แต่ยังไม่เคาะเลขสุดท้าย ทำไมนักลงทุนถึงต้องตัดสินใจลงทุนโดยที่ยังไม่รู้อัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คืออัตราดอกเบี้ยสุดท้ายเนี่ยน่าจะประกาศในช่วงใกล้ๆวันเสนอขาย การที่ยังไม่กำหนดตายตัว อาจจะเพื่อรอประเมินภาวะตลาดในช่วงนั้นให้ชัดเจนขึ้น
อ๋อ ค่ะ
โดยทั่วไปนะครับ หุ้นกู้ที่อายุยาวกว่า ก็มักจะให้ผลตอบแทนสูงกว่า เพื่อชดเชยความเสี่ยงด้านระยะเวลา แล้วก็ความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยในอนาคตที่มันเพิ่มขึ้น การให้เป็นช่วงมาก็ทำให้นักลงทุน พอจะประเมินคร่าวๆได้ก่อนนะครับ
แล้วลักษณะอื่นๆล่ะคะ เหมือนชุดแรกไหม เช่น ไม่มีหลักประกันจ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือน หรือเรื่อง ดี อี ratio
ลักษณะสำคัญอื่น ๆ ส่วนใหญ่เหมือนกันเลยครับ ทั้งการเป็นหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ ไม่มีหลักประกัน ไม่มีสิทธิไถ่ถอนก่อนกำหนด จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือนเหมือนกัน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ก็ธนาคารกรุงไทย เจ้าเดิม อันดับความน่าเชื่อถือก็ บี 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 ก็ บี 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 plus แนวโน้ม stable เหมือนกัน
ค่ะ
วัตถุประสงค์การใช้เงินก็เหมือนกันครับ คือเงินทุนหมุนเวียนกับ rollover หนี้เดิม รายชื่อผู้จัดการการจัดจำหน่าย นายทะเบียน แล้วก็ข้อกำหนด ดี อี ratio ที่ สองจุดห้า เท่า ก็ใช้เกณฑ์เดียวกันหมดเลยครับ
ระยะเวลาเสนอขายและวันออกหุ้นกู้ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับชุดแรก คือเสนอขาย สอง สาม และ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และออกหุ้นกู้วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถูกต้องครับ วันครบกำหนดไถ่ถอนของชุดที่ สอง ก็คือ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครบ สี่ ปีพอดีครับ
เท่ากับว่าตอนนี้นักลงทุนมีตัวเลือกระหว่างล็อกผลตอบแทน สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์กับอายุ สาม ปี หรือว่าจะเอ่อลุ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วง สามจุดแปด ถึง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์กับอายุที่ยาวขึ้นเป็น สี่ ปี
ครับผม
แต่ทั้งคู่ก็อยู่บนพื้นฐานความเสี่ยงเครดิตระดับ บี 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 plus เหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างผลตอบแทนที่คาดหวัง กับระยะเวลาลงทุนที่เรายอมรับได้ โดยต้องไม่ลืมนะครับว่า ทั้งสองชุดเนี่ยมีความเสี่ยงด้านเครดิตเท่ากัน แล้วก็เป็นหุ้นกู้ไม่มีหลักประกันเหมือนกันด้วย
ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องความเสี่ยงกันต่อนะคะ นอกจากเรื่องไม่มีหลักประกันที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ในหนังสือชี้ชวนมีประเด็นความเสี่ยงทางธุรกิจอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษไหมคะสำหรับบริษัทอสังหาอย่างแสนสิริ
มีการระบุความเสี่ยงทางธุรกิจที่สำคัญสำคัญไว้หลายด้านเลยครับ ซึ่งก็เป็นความเสี่ยงที่พบได้ทั่วไปในธุรกิจนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือความเสี่ยงจากการจัดหาที่ดิน
อ๋อ อันนี้สำคัญ
ครับ ถ้าต้นทุนที่ดินมันพุ่งสูง หรือหาทำเลที่ต้องการไม่ได้ ก็กระทบแผนพัฒนาโครงการโดยตรงเลย
อันนี้เป็นหัวใจหลักของธุรกิจอสังหาเลยนะคะ ที่ดินคือต้นทุนสำคัญ
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็มีความเสี่ยงจากราคาวัตถุดิบก่อสร้างที่อาจจะผันผวนหรือเพิ่มขึ้น ซึ่งก็ส่งผลต่อต้นทุนก่อสร้างโดยตรง แล้วก็มีความเสี่ยงที่โครงการคอนโดมิเนียมบางแห่ง อาจจะไม่ผ่านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ นะครับ
อ๋อค่ะ ถ้าไม่ผ่านก็สร้างไม่ได้หรือเปล่าคะ
ก็อาจจะทำให้โครงการล่าช้า หรือต้องปรับเปลี่ยนแผนไปเลยครับ
แล้วความเสี่ยงด้านการเงินล่ะคะ มีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหม
มีประเด็นที่น่าสนใจคือ ความเสี่ยงจากการเพิ่มขึ้นของอัตราส่วนหนี้สิน ที่มีภาระดอกเบี้ย ต่อกำไรก่อนดอกเบี้ยจ่าย ภาษีค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่าย หรือที่เรียกสั้นๆว่า Interest Bearing Debt to EBITDA Ratio นะครับ
ชื่อยาวจังค่ะ ตัวย่อคืออะไรนะคะ
Interest Bearing Debt to EBITDA Ratio ครับ ตัวเลขนี้ณสิ้นไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามสี่ เท่า ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก สิบจุดหนึ่งห้า เท่า ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
โอ้ อัตราส่วนนี้เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มันบอกอะไรเราแล้วก็น่ากังวลแค่ไหนคะ
การเพิ่มขึ้นนี้มันสะท้อนว่าภาระหนี้สินเมื่อเทียบกับความสามารถในการทำกำไรจากการดำเนินงาน หรือ EBITDA เนี่ยมันสูงขึ้นครับ
อือฮึ
สาเหตุหลักๆ ก็มาจาก EBITDA ที่ลดลงส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นผลจากภาวะตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะชะลอตัวลงบ้าง แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเขามีกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์เข้ามาช่วยด้วย
อ๋อ ปีที่แล้วมีตัวช่วย
ครับ อย่างไรก็ตามในเอกสารเขาก็ชี้แจงไว้นะครับว่า แม้อัตราส่วนนี้จะสูงขึ้น บริษัทก็ยังมียอดขายรอรับรู้รายได้หรือ backlog จำนวนมากอยู่ มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเพียงพอ แล้วก็มีวงเงินสินเชื่อจากสถาบันการเงินที่เพียงพอรองรับภาระหนี้
อืม ก็ยังดูโอเคอยู่
แต่ก็เป็นตัวเลขที่ต้องติดตามใกล้ชิดครับ เพราะมันสะท้อนถึงความสามารถในการชำระหนี้จากผลการดำเนินงานโดยตรงเลย
แล้วความเสี่ยงอื่นๆ เช่นพวกภัยพิบัติมีพูดถึงไหมคะ
มีการกล่าวถึงความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติครับ แต่ระบุว่าที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทไม่เคยได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็มีการทบทวนแผนรับมืออยู่เสมอครับ
นอกจากความเสี่ยงที่เกี่ยวกับตัวบริษัทแล้ว ตัวหุ้นกู้เองมีความเสี่ยงอะไรอีกบ้างคะที่นักลงทุนไม่ควรมองข้าม
ครับ ประเด็นสำคัญที่ต้องย้ำเสมอนะครับ คือการลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่การฝากเงิน
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ แม้กลตจะอนุมัติการเสนอขายก็ไม่ได้หมายความว่ารับประกันการชำระหนี้นะครับ หรือว่าแนะนำให้ลงทุน อันดับเครดิต บี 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 plus ก็เป็นเพียงข้อมูลประกอบการตัดสินใจณวันที่ประเมินเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งการันตีความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคต และก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ
และเรื่องสภาพคล่องในการขายต่อก่อนครบกำหนดล่ะคะ อันนี้น่าจะเป็นปัญหาสำหรับนักลงทุนรายย่อยพอสมควรเลย
ใช่เลยครับ ตลาดรองสำหรับตราสารหนี้ภาคเอกชนในไทย โดยเฉพาะหุ้นกู้รายตัวเนี่ย มักจะมีสภาพคล่องต่ำกว่าตลาดหุ้นมากๆเลยครับ
ค่ะ
การจะขายหุ้นกู้เหล่านี้ก่อนครบกำหนด อาจจะหาผู้ซื้อได้ยาก หรืออาจจะต้องยอมขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ซื้อมา หรือต่ำกว่ามูลค่าที่ตราไว้ คือขายขาดทุนไปเลยก็ได้
อืม
ดังนั้น ผู้ลงทุนจึงควรเตรียมใจไว้นะครับว่า อาจจะต้องถือหุ้นกู้ไปจนครบกำหนดอายุ สาม ปี หรือ สี่ ปีตามที่เลือกลงทุนครับ
มีอีกจุดที่น่าสนใจในข้อกำหนดสิทธิ์ค่ะ คือเขาไม่ได้ห้ามบริษัทนำสินทรัพย์ไปเป็นหลักประกันหนี้อื่นเพิ่มเติม ตรงนี้มีนัยยะอย่างไรคะ
อ๋อครับ จุดนี้หมายความว่าในอนาคตเนี่ยแสนสิริอาจจะนำทรัพย์สินที่ปัจจุบันไม่มีภาระผูกพัน ซึ่งณสิ้นมิถุนายน หกแปด มีมูลค่าประมาณ สองหมื่น หมื่นสี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท หรือราวๆ สิบห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์รวมเฉพาะกิจการนะครับ เอาไปใช้ค้ำประกันเงินกู้หรือหนี้สินอื่น ๆ ได้
แล้วถ้าเขาทำแบบนั้นล่ะคะ
ถ้าเกิดกรณีนั้นขึ้นจริงนะครับ เจ้าหนี้รายใหม่ที่มีหลักประกันในทรัพย์สินชิ้นนั้นๆ ก็จะมีสิทธิได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินชิ้นนั้น ก่อนผู้ถือหุ้นกู้ชุดนี้ ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้แบบไม่มีหลักประกันนะครับ
อ้าว แสดงว่าสถานะของผู้ถือหุ้นกู้ชุดนี้ อาจจะด้อยสิทธิ์ลงไปอีกเมื่อเทียบกับเจ้าหนี้มีประกันรายใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้สิคะ
เป็นไปได้ในทางทฤษฎีครับ ซึ่งก็ถือเป็นความเสี่ยงตามปกติของหุ้นกู้ประเภทไม่มีหลักประกัน ที่ไม่ได้มีข้อห้ามเรื่องนี้ระบุไว้ชัดเจน เป็นอีกจุดที่สะท้อนว่าทำไมผลตอบแทนของหุ้นกู้ไม่มีหลักประกัน จึงควรจะสูงกว่าแบบมีหลักประกันครับ
นอกจากนี้ยังมีการแจ้งเตือนเรื่องความขัดแย้งทางผลประโยชน์หรือ conflict of interest ของผู้จัดการการจัดจำหน่ายและผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการเปิดเผยข้อมูลตามเกณฑ์กำกับดูแลนะครับ เช่น ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้คือธกรุงไทย แล้วก็ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหลายรายที่เป็นธนาคารพาณิชย์ ก็อาจจะมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจอื่น ๆ กับแสนสิริ เช่น เป็นเจ้าหนี้เงินกู้ตามปกติ หรือมีการซื้อขายหลักทรัพย์ หรือถือหุ้นของแสนสิริอยู่ ซึ่งก็เป็นธุรกรรมปกตินะครับ แต่ก็ต้องแจ้งให้นักลงทุนทราบเพื่อความโปร่งใส
แต่ก็มีข้อมูลเชิงบวกอยู่บ้าง คือณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสนสิริไม่มีประวัติผิดนัดชำระหนี้ดอกเบี้ยหรือเงินต้นของตราสารหนี้หรือหนี้เงินกู้ย้อนหลัง สาม ปี จากข้อมูลเครดิตบูโรและงบการเงินที่ตรวจสอบแล้ว
ครับข้อมูลนี้ก็ช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็อย่างที่เราคุยกันไปมันเป็นข้อมูลในอดีต การตัดสินใจลงทุนต้องมองไปข้างหน้า แล้วก็ประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตประกอบด้วยเสมอครับ
เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกรายละเอียดหุ้นกู้แสนสิริทั้งสองชุดกันไปพอสมควรเลยนะคะ ทั้งลักษณะทั่วไป เงื่อนไขสำคัญ อัตราดอกเบี้ย ความเสี่ยงต่างๆ รวมถึงภาพรวมสถานะการเงินของบริษัท
ครับผม
คือการเปรียบเทียบระหว่างหุ้นกู้ชุด หนึ่ง อายุ สาม ปี ดอกเบี้ย สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์กับชุด สอง อายุ สี่ ปีที่ดอกเบี้ยอยู่ในช่วง สามจุดแปดศูนย์ ถึง สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ภายใต้อันดับเครดิต บี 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 พลัส ที่เท่ากัน แล้วก็เป็นการเป็นหุ้นกู้ไม่มีหลักประกัน ท่ามกลางความเสี่ยงของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วย
ถูกต้องครับ ภาพรวมก็คือการชั่งน้ำหนักระหว่างผลตอบแทนคงที่ที่เสนอโดยผู้พัฒนารายใหญ่ ที่ชื่อเสียงก็เป็นที่รู้จักดี กับความเสี่ยงที่มาจากทั้งภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เอง แล้วก็ลักษณะเฉพาะของตัวหุ้นกู้ที่เป็นแบบไม่มีหลักประกัน
อือฮึ
แม้ว่าจะมีกรอบป้องกันอย่าง ดี อี Ratio Covenant อยู่นะครับ แต่สภาวะตลาดผลประกอบการและก็โครงสร้างหนี้โดยรวมของบริษัทก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ
แล้วทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรสำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาลงทุนคะ ก็คือการถามตัวเองว่าผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สามจุดแปด ถึง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคุ้มค่ากับระดับความเสี่ยงที่สะท้อนจากเรตติ้ง บี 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 พลัส และปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันไปหรือเปล่า
ครับ
ทั้งความเสี่ยงทางธุรกิจ ความเสี่ยงด้านการเงิน แล้วก็ความเสี่ยงของตัวหุ้นกู้เองด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมประเด็นเรื่องข้อจำกัดด้วย เช่นการไม่มีสิทธิขายถอนก่อนกำหนด แล้วก็สภาพคล่องในตลาดรองที่อาจจะต่ำ ซึ่งหมายความว่าเงินลงทุนเนี่ยอาจจะต้องถูกล็อกไว้จนครบอายุหุ้นกู้เลย
มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจให้ลองไปขบคิดกันต่อค่ะ วัตถุประสงค์การใช้เงินส่วนหนึ่ง คือเพื่อชำระคืนหนี้เดิม หรือ rollover ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่คำถามที่น่าคิดคือ โครงสร้างหนี้สินโดยรวมทั้งหมดของแสนสิริเลย ทั้งระยะสั้น ระยะยาว แล้วก็กำหนดชำระคืนหนี้ทั้งหมดในอนาคตเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการชำระคืนหนี้ของผู้ถือหุ้นกู้ชุดนี้อย่างไรบ้าง
อืม น่าสนใจครับ
แม้ว่าหุ้นกู้ชุดนี้จะมีอายุแค่ สาม หรือ สี่ ปีก็ตาม การมองภาพรวมหนี้สินทั้งหมด อาจจะให้มุมมองความเสี่ยงที่ลึกซึ้งขึ้น ก็น่าสนใจนะคะ